สวัสดีค่ะทุกคน แซ่บแบบมัมมาแล้ว Hello my friend Yummy mom come now. Now today eat papaya salad again <laughs> because I love papaya salad. Yeah. มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้ติ๊กกินส้มตำนะคะ แล้วก็มีผักนะคะ เนี่ยค่ะ ผักสลัด เยอะๆเลยนะคะ ต่อด้วยค่ะ ไก่ตุ๋นค่ะ ไก่ตุ๋นนะ ไก่ตุ๋นของติ๊กนะคะ น่องไก่ใหญ่ๆตุ๋น แล้วก็มีไข่ด้วย เหมือนพะโล้นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราตุ๋นไก่ให้มันเปื่อยหน่อยนะจ๊ะ แล้วติ๊กเอาไข่ใส่น้ำนะจ๊ะ นี่ค่ะ ไก่ตุ๋นกินคู่กับส้มตำค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันเลย มากินด้วยกันเลยนะจ๊ะ ส้มตำแซ่บๆจ้า ปลาร้านัวๆ แล้วก็ไก่ตุ๋นนะคะ ไก่ตุ๋น ไก่ตุ๋น ไก่ตุ๋นจ้ะ นี่ค่ะ ต่อด้วยผักสลัดของเรานั่นเองนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันเลย สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ว วันนี้ติ๊กจะพากินตำบักหุ่งคือเก่า ส้มตำนะจ๊ะ แล้วก็ต่อด้วยไก่ตุ๋น น่องไก่ตุ๋นนะจ๊ะทุกคน นี่ค่ะ น่องไก่ตุ๋นแล้วก็มีไข่นำนะจ๊ะเนาะ อาจจะเห็นบ่เต็มเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ กินแซ่บคือเก่า มาค่ะ ผักค่ะ สลัด เห็นไหม ผักสลัดค่ะ มาค่ะทุกคน คำแรกแหกหมาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะจ๊ะ ขอจกมือด้วยตำบักหุ่งก่อนเลยนะจ๊ะ แซ่บ ขออนุญาตใช้มือจ้ะ ใช้มือ เยอรมันอากาศเย็นค่ะวันนี้เพราะฝนตก มาค่ะ ไก่นะคะ แบบเปื่อย แคบหมูจ้ะแคบหมู มามามา จวดจาดฟาดบึ้ม บ่ได้เฮ็ดน้ำจิ้มนะคะ เพราะว่ากินกับ ตำบักหุ่งเลยบ่เฮ็ดน้ำจิ้ม ค่ะ ขอซดน้ำตุ๋นหน่อยค่ะ อร่อย ไข่ค่ะ น้ำตำบักหุ่ง